โอ้
นั่นเห็นไหม
ว่าแล้ว
พี่ขอเป๊กเดียวพี่กินเป๊กเดียวเดี๋ยว
เป๊กเดียวอะไรพี่อย่างนั้นน่ะ
เอา
ผมก็ขอเป็นหนึ่งผมรอแก้วก่อน
เอามานี่
ไม่ผมรอแก้วก่อน
นี่กูเรื่องนี้กิน
โอ้
มาคุยดิ ไหนฟ้า เนี่ยไหม
เฮ้ยเรากินเบียร์ก่อนไว้เราขาวไว้ก่อนไว้
เสียใจเด้อถ้าเอาเราขาวไป ครับนี่คือล้างคอ
เราขาวหมดแล้วไม่ใช่บอก
เหลือแค่นั้นแหละ
กินหมดคนเดียวด้วย
จะหมดแล้วกินเกมกินคนเดียว
แกเครียดบ่เราไม่
ซีเรียสไง
พี่อ้าม
ก็มาคนเดียวเนาะไอ้บอยก็ไม่มาเดี๋ยวพี่ไปถ่ายลงคลิปแป๊บนึง
เซ็กเที่ยวเซ็กเที่ยวแม่
ไหนกินมาเลยวะ
ยังไม่มา
บอก
เออ
อยู่ไหนอยู่
ยี่
ถ้าตอนตูมาเอ้หายไป
มา
มาตรงไหน
มาไม่มีรถใครเลย
ยังไม่เข้ามาแกรอคลิปอยู่
ว้า
คุณเบิร์แก
แกเอาเปรียบเกิน พี่ยังลงไม่เสร็จพี่มาเลยไม่โอ้ช้ายิ่ง
เข้าใจไหมคือ
ไปวันกรวน
พี่เขา
ฮัลโหล
เขาทำคลิปไปคือ
ไม่แล้วมั่งไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้วไม่ พี่พูดอะไรเกรงใจลำโพงผมว่าวะไม่ต้องทายโอ้โหว่าหรือเปล่า
พี่ ยอด นะหมื่นกว่าหมื่นกว่านะของผมอ่ะ
กี่วัน
ไม่จริงหมื่นกว่าหมื่นกว่าเลย
ผมเปิดดู
เปิดดูอ่ะไม่เชื่อ
เปิดดูมันติ้วๆมันไม่ขึ้นเลยว่ะช่องเองอ่ะ ไม่มีเลย
ผมเปิดดูแล้ว
ต้องทีเดียวเฮ็ดอีก
ผมเปิดดูแล้วช่องยันชูอะ ยอดวิวนี่มีแต่หลักหมื่นเหรอ
แต่วันนี้คลิปเดียวครับพี่น้องตอนเที่ยง
นี่เสร็จ
ฮะอันโชไม่ใช่ลงตั้งแต่เช้าเหรอ
ลงตั้งแต่เช้าเลยเนาะไปคลิปเดียวเลย ไปลงเมื่อกี้ลงไม่ได้อีกเนาะ ลงไม่ได้อุกเครียดจน
เขาพอไม่มาคือกูไปคนเดียว
ลงไปปุ๊บ มันยุบมาแล้วก็โหลดมาอีก
เออไป
ลงไปเต็มแล้วปุ๊บลงมาอีก โอ้โหละฮะ
พี่ มันยุบ
ไม่ได้คุยด้วย
เออใช่เฮ้ย อยู่บ้านก็ไม่ได้นี่
ติดยุงแล้วพี่โอติดยุงแล้วพี่โออ่ะ
มึงนั่งจุดนี้ด้วยกันเด้อ
<laughs>
ไม่ละ เดี๋ยวกูใส่อะไรสักไปหัวหยดดึงเฮ้ยแทงอย่างนี้เลย
ข้าวเยอะเลยปะตุ๊ก
ข้าวยังหงเลย
ฝากกันเลยครับได้ยินนะติดตามพี่โอได้เลย
โอ้พี่โอ พี่ชอบสายเหลืองเหรอ
โอ้ผ่านหมดแล้ว
เราไปไหนนี่
จู้ให้ดิ
จิ๊บจิ๊บ
แล้ว ไอ้นอนไหนเนี่ย นอนไหนคนนี้
ไม่ถ้าคุณพรุ่งนี้ต้อง
ไก่
ฮะ
ของปลอมหรือเปล่า
มาตอนเที่ยงอย่างนี้แหละ
โอ้
ไอ้ตรงกี่ที
เฮ้ยไม่แล้ว
เฮ้ยกระทะไหมเลย
ต้มปลา
ทำไหมแล้ว
ไม่
ข้าวก่อน
ใครลุกดิ
ต้มแป๊บเดียวเลย
ไม่ฟังมุมก่อน
แล้ว
ยังรั่ว
ไอ้ฟังเสรโรงอำอะไร
มันยังไม่หนักเดี๋ยว
นานๆดิ
ไม่แกจับตัวมาเลยเมื่อกี้
ปล่อยแกเถอะ
จับเลย
ขนาดแก
ไอ้ไฟสีเขียวน่ะ มาตามตัวทงแต่
จับตัวมา นี่ก็น่าจะไปโหลดต่อมั้ง วันไหนไปปลา วันไหนไปปลาส่วนเท้าไปหาข้างหน้า
วันนั้นก็บอกว่า ชูถ่ายคลิปไหมเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ไม่ต้องรีบ
เอาคิดดูที่แกกลับบ้านใน
ให้เอาขันไปไหนวะ
แกไปคุยอยู่นู่นโดน
ขันของพี่บอย
แกเอากลับแล้วมั้ง
เฮ้ยนี่อยู่นี่
ไหน
นี่ นี่
โอ้ฟังกี่ทีเฮ้ย
เครียดอะไรเครียดไอ
เฮ้ยติดยุงอะไร ต้องติดยุงหรือเปล่า เกินไฟหัวหน้า
ทง ทำแตงให้กินนี่
ลำเตง
นี่ไงแตงคือมาเลย
นี่ปลาพี่
ไม่ต้อง
ตำแตงได้ไงจัดออดกระดาดิ
เดี๋ยวล้างกระทะ
ใส่มะขามเปียกก็ได้
ฮะตำแตงได้ไงจัดออดดาดิ
ฮะ
หุงข้าวก่อนไหม
มะนาวก็มี
มะนาวมี
มันเอามีแต่ไม่มีขามเปียก
มะนาวก็ได้น้ำตาลจบ
ก็ปลาไม่มี
ไม่ต้องใส่ปลาร้าก็ได้ไหม
ที่เราว่ามะนาว
หุงข้าวก่อน หุงข้าวก่อน
ตำแตง ตำแตงไงใช้หม้อข้าวเว้ย
ไม่
ข้าวนี่หุงหรือยัง
ตำ
เอ้ยทงตำแตงหน่อยดิมาตรงแล้ว
เดี๋ยวผมจะตำพิสดารให้เอา
จับแก้มก่อน
มาเดี๋ยวตามให้เบิ้ง
พอเศร้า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 
ตำแตงวะ
เออ
ฮะ
พี่เหรอ
อันนั้นตีแตง
นี่ คือนะ
เกินไฟเขานะ
พระโจ้จะพา พี่เดินกันด้วยกัน แล้วจะเปิดโอกาส
ไปยังไง
เอกอยู่นู่นดิ
ผู้ใดไปเล่นโทรศัพท์ผม ไปเล่นขึ้นเลย อีเลี้ยบอกแล้ว
นี่เราไทยคลิปเลย
บอยเล่น
เดี๋ยวทงพี่
เดี๋ยวกูเปิดให้
มีโอกาส6 ล้อไปบ้านเลยเดี๋ยวพี่เอาสเปด
อีเลี้ย
บลูทูธอ่ะ
ปิดเลยลงปิดเลย
อีเลี้ย
ปิดเลยปิดเลย
ไม่ทุบทิ้งเลยแล้วสิจบ โอ้
ไหนดิเดี๋ยวกูทุบให้
โอ้
นี่
จะทุบ
เดี๋ยว
เกือบหมื่นเด้อ
หยิบมา
8,000 กว่าบาทเด้อ
บลูทูธอ่ะ
โอเคนะโอเคนะตา
บ่ได้
มาได้แต่
โอเคนะตา
ไปดูเลย
โอเคนะตา
ไม่ได้
มาเลย8,000เดี๋ยวกูตีดูเลย มานี่มาเร็ว
ห่วย
พูดกีสนีไปหน่อย
สุมเพียงขิงเด้อ เดี๋ยวเด้โทรศัพท์ทุบได้บลูทูธได้ห้ามทุบ
มาโทรศัพท์ได้เว้ยโทรศัพท์หน่อยเด้อไม่บลูทูธ8,000
โอเคครับสำหรับแบบนี้ครับจบเพียงเท่านี้ครับผม
ไว้ทงเอามาเลยเองเนี่ย เอ้ย